สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการติดตั้ง Google Chrome นะครับ Step by Step เลยนะครับผมการติดตั้ง Google Chrome ก่อนอื่นนะครับไปที่เบราว์เซอร์ของเราสักเบราว์เซอร์หนึ่งก่อนนะครับ จะเป็น IE หรือว่า Firefox หรืออะไรก็ได้นะครับ ที่มีเบราว์เซอร์ของเรานะครับผม ให้พิมพ์ค้นหาเป็นคำว่า Google Chrome นะครับผม จะเห็นตัว Google Chrome ดาวน์โหลดนะครับ ให้ทุกคนคลิกเข้าไปที่ลิงก์นะครับ ก็จะได้หน้าตามาเป็นแบบนี้นะครับ จะมีสำหรับ Windows 10 8.1 8.7 แบบ 64 บิตนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับว่าลิงก์ดาวน์โหลด Google Chrome นะครับผม โอเคนะครับ ผมกดดาวน์โหลดนะครับ ก็รอให้เสร็จแบบนี้นะครับ ให้เปิด Open File เลยนะครับผม ก็ทำการติดตั้งนะครับ Install มาเลยนะครับ ระหว่างรอ Install นะครับ ผมก็ขอฝากYouTube ช่อง devtai.com ด้วยนะครับ สาระเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม แล้วก็การสอนทำระบบนะครับผม อาจจะเป็นความรู้เกี่ยวกับ IT เบื้องต้นด้วยนะครับผม ก็ขอฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม เมื่อเราทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ มันก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม ให้ทุกคนนะครับกดไปที่ปุ่มที่เริ่มต้นใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเพิ่มบุ๊กมาร์กไปยังแอป Google ที่คุณชอบ ถ้ายังก็กดข้ามไปก่อนนะครับผม ผมกดข้ามไปก่อนนะครับ แล้วก็เลือกพื้นหลังนะครับ ว่าเราจะเลือกเป็นพื้นหลังแบบไหน เป็นแบบค่าเริ่มต้น หรือว่าเป็นโลก หรือว่าทิวทัศน์เมือง หรือว่าแนวนอนนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ โอเคผม เลือกเป็นค่าเริ่มต้นก่อน หรือว่าเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างเลือกเป็นทิวทัศน์เมืองก็ได้นะครับผมตัวนี้ จะได้มาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ การตั้ง Chrome เป็นเบราว์เซอร์เริ่มต้นนะครับ ให้ใช้ Google Search นะครับ และฟีเจอร์ต่างๆจาก Google ทุกครั้งที่ท่องเว็บนะครับ ให้กดข้ามไปก่อนนะครับผม โอเค แล้วก็ต่อไปเลยนะครับ คลิกต่อไปแบบนี้ มันจะให้เราสร้างอีเมลนะครับ ใส่อีเมลของเรานะครับ ถ้าใครยังไม่มีอีเมลหรือว่า Gmail Hotmail นะครับ ให้ใส่เข้าไปนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันในการล็อกอินของการใช้ Google Chrome นะครับ แต่ถ้ายังไม่เป็นไรก็ยังไม่ต้องใส่นะครับ ให้เปิดเป็นแบบ Google ธรรมดาก่อนก็ได้นะครับผม ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ หน้าตาก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นไอคอนของ Google Chrome นะครับผม โอเค ผมกดกากบาทออกไปนะครับ แล้วก็กดเริ่มใหม่นะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ Google นะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนการติดตั้ง Google เพียงง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมครับ สวัสดีครับ